ครับสอบถามกันนะครับ วันนี้เอาความเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกันนะครับ ก็เป็น วันนี้มาตากทรายนะครับ ตากทรายเพื่อจะทำสำหรับไว้รอปูพื้นกรงไก่นะครับ เพราะว่าไก่แจ้เนี่ยคือเขาจะคุ้ยเขี่ยอยู่ในกรงใช่ไหมครับ ไม่ค่อยได้เดินออกมาข้างนอก หรือว่าบางคนแล้วแต่จะเลี้ยงนะครับ บางคนก็ปล่อยเดินกินหญ้า เดินสนามหญ้าเดินเล่นดินก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยของผมใช้เป็นกรงคอนโดใช่ไหมครับ หรือว่าเราจำกัดพื้นที่เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเขาได้ก็คือเรื่องทราย ทรายนี่คือทรายก่อสร้างทั่วไปนะครับ เอาทรายก่อสร้างทั่วไปเลย แต่ว่าเน้นเพิ่มอย่างเดียวคือเรามาตากแดดนะครับเนี่ย ที่เราก็ตากแดดซะเพื่อที่จะให้ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ บางส่วนแล้วก็ตัวไก่เองเนี่ยเขาก็กิน ทรายเล่นทรายพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะมันจะมีพวกเปลือกหอยพวกแร่ธาตุใช่ไหมครับเขาก็จะใช้ คุ้ยเขี่ยนะครับ แล้วก็กินทรายช่วยระบบขับถ่ายช่วยย่อยนะครับทำความสะอาดตัวเขาบางทีเขาจะคุ้ยใส่ตัวเขานะครับนั่นคือการอาบน้ำด้วยตัวเขาเองนะครับทำสปา เล่นทรายเล่นอะไรเขานะครับนี่คือข้อดีของทรายหลาย ๆ อย่างนะครับก็เป็นที่สอบถามกันเยอะนะครับว่าควรจะใช้อะไรปูพื้นรองพื้นกรงนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ ใช้เป็นแกลบก็ได้นะครับ ถ้าในท้องถิ่นเราหาแกลบได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีก็ใช้จะเป็น ขี้เลื่อยนะครับ ก็จะหายากเลยตัวนี้ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ มีเป็นถุงขายที่เขาเลี้ยงหนูเลี้ยงกระต่ายอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ความ สะดวกของแต่ละพื้นที่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ยทรายก็จะเป็น ทางเลือกหนึ่งที่ง่าย เพราะว่าราคาค่อนข้างถูกด้วย แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ เวลาเราเก็บขี้แล้วก็ร่อนทราย เราก็ร่อนทรายออกมา แล้วก็ป้องกันเรื่องพยาธิต่างๆ ที่จะมากับดินได้นะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงลงทรายลงหญ้าถ้าเลี้ยงลงดินลงหญ้าลงสนามหญ้านะครับ เราก็ควรจะมีการถ่ายพยาธิเรื่อยๆนะครับ ทำโปรแกรมการถ่ายพยาธิ3 เดือน 6 เดือนนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลย สังเกตง่ายๆ คือไก่จะเริ่มผอม ขนไม่เงานะครับ ไก่ไม่ค่อยได้เชื้อไม่ค่อยมีลูกอะไรพวกนี้ ก็คือเขาจะมีพยาธิมาช่วยกินสารอาหารต่างๆ ฉะนั้นนะครับก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากกันนะครับครับ วัสดุปูพื้นกรงไก่นะครับ แค่ทรายละเอียดทรายธรรมดาเนี่ยนะครับทรายก่อสร้างทั่วไปเนี่ยแหละครับ ก็สามารถใช้เลี้ยงไก่ได้นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ